โบราณวัตถุ ศิลปวัตถุ และโบราณสถานทั้งหลาย เป็นของมีคุณค่าและจำเป็นแก่การศึกษาค้นคว้าในทางประวัติศาสตร์ ศิลปะโบราณคดี เป็นการแสดงถึงความเจริญรุ่งเรืองของชาติไทยที่มีมาแต่อดีต ควรสงวนรักษาไว้ให้คงทนถาวรเป็นสมบัติของชาติไว้ตลอดกาล พระบรมราโชวาท พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
บางแสนแสนสุข สามมุกลือนามข้าวหลามน้องมนประชาชนสามัคคีประเพณีวันไหล บางแสนแสนสุข สามมุกลือนาม
สวัสดี บางแสน
ข้าวหลามน้องมนประชาชนสามัคคีประเพณีวันไหล
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมกลับมาพบกันอีกครั้งแล้วนะคะ กับรายการสวัสดีบางแสนค่ะ วันนี้ค่ะมุนินพาคุณผู้ชมมาทำบุญกันนะคะ ที่วัดแจ้งเจริญดอน ซึ่งเป็นงานกฐินประจำปีของชาวบางแสนนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราไปเกาะติดสถานการณ์กันเลยนะคะ ว่าในวันทอดกฐินเนี่ยชาวบางแสนเขาทำอะไรกันบ้างค่ะ ตอนนี้นะคะ ที่วัดกำลังคึกคักมากๆเลยนะคะ เนื่องจากว่าชาวบ้านเนี่ยกำลังหลั่งไหลมาทำบุญกันเยอะมากๆเลยละค่ะ
มัคคีประเพณีวันไหล
แต่ก่อนอื่นนะคะเดี๋ยวมุนจะพาคุณผู้ชมเนี่ยไปพูดคุยกับผู้ที่จัดงานนี้กันก่อนว่างานนี้เกิดขึ้นได้ยังไงแล้วก็มีความเป็นมาอย่างไรค่ะ
เสียงของประชาชน ทุกคนนั้นมีความหมาย
และที่สำคัญนะคะตามมุนินไปดูการแห่ขบวนในวันนี้นะคะ
รวมพลังร่วมแรงร่วมใจ
ว่าจะมีสีสันแล้วก็สนุกสนานกันขนาดไหนด้วยค่ะ
ร่วมกันสร้างสรรค์พัฒนา เทศบาลเมืองแสนสุข สุขทุกข์จะคอยเป็นหูเป็นตา สอดส่องดูแลปัญหาแก้ไขเยียวยาปัญหาประชาชนห่วงใยปากท้องพี่น้องประชาชน มีผู้นำเน้นทำความดีมีวิสัยทัศน์ซื่อสัตย์ซื่อตรง เอาปรัชญาชี้นำทำงานสร้างมาตรฐาน
ค่ะคุณผู้ชมคะแล้วตอนนี้นะคะดิฉันก็อยู่กับท่านณรงค์ชัยคนปลื้มนะคะนายกเทศมนตรีเมืองแสนสุขของเรานั่นเองนะคะ ซึ่งวันนี้ก็ท่านก็มาร่วมในงานนี้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ เป็นยังไงบ้างคะท่านนายกได้ไปเดินขบวนมาไหมคะสำหรับเช้านี้
แน่นอนครับก็เป็นเทศบาลเราร่วมเป็นเจ้าภาพอยู่แล้วนะครับ
แน่นอนเลย
เราก็เลยไปร่วมด้วยนะครับซึ่งเทศบาลเนี่ยเราเป็นเจ้าภาพร่วมทุกๆปีนะครับ ไม่ว่า ใครที่จะมาเป็นเจ้าภาพให้กับวัดเนี่ยทางเทศบาลก็จะมาช่วยจัดขบวน เนื่องจากว่าเป็นประเพณีท้องถิ่นของเรา ซึ่งจัดมาเป็น10เกิน10 ปีแล้วนะครับ
ก็เรียกว่าทั้งชุมชนแล้วก็เทศบาลที่ต้องร่วมมือกันใช่ไหมคะแล้วเป็นยังไงคะสำหรับการติดต่อประสานงานนี้มีการทำงานกันยังไงบ้างคะ
ใช่ครับ ก็เราก็มีการเรียกประชุมนะครับ เรามีการเรียกประชุมอยู่ ว่าเราจะมีการจัดกฐินท้องถิ่นยังไงอะไรพวกนี้ครับ
กิจกรรมการ
ค่ะแล้วเป็นยังไงบ้างคะสำหรับ
แห่
ผลตอบรับเสียงตอบรับจากประชาชนนี่ทุกๆปีที่ผ่านมาดีไหมคะ
รอบตลาดหนองมนของเรายังไม่ได้อนุโมทนาบุญครับก็ขอเรียนเชิญนะครับ
ครับ ก็คนก็จะมามากมายนะครับโดยเฉพาะชาวเมืองแสนสุขของเราเนี่ยไม่ว่าจะเป็น
ทั้งกฐินและก็ผ้าป่านะครับอนุโมทนาได้ที่นี่เลย
วัดในเขตเทศบาลเนี่ยก็จะให้ความร่วมมือเยอะมาก
แล้วก็
นะครับรวมถึง
ก็เห็นแบบวันนี้เยอะ
ขอบพระคุณอีก
ประชาชนที่
มาก
ครั้งหนึ่งสำหรับซุ้ม
อื่นด้วยเยอะมากครับ
ใช่
อาหารหวานคาวต่างๆที่
แล้วก็ทุกคนก็จะมาช่วยกันอย่างเช่นซุ้มอาหารที่เห็นอยู่ก็
ท่านผู้มีเกียรติชาวตลาดหนองมนนะครับทุกซุ้มทุกบริการ
จะเป็นผู้ที่มีจิตศรัทธาทั้งนั้นเลยนะครับเจ้าภาพเนี่ยไม่ต้องมาจ้างเลย
มาร่วม
ก็ทุกคนมาช่วยกันร่วมบุญมากกว่า
ก็เรียกว่าถ้ามางานนี้นี่ก็คือมีอาหารมาเลี้ยงฟรีแล้วเป็นยังไงบ้างคะสำหรับ
ส่วนแผนกที่จะ
อาหารนี่มาแบบนี้ทุกปีไหมคะ
ถวายภัตตาหารเพลนะครับตอนนี้ซุ้มต่างๆนั้นอยากจะ
ก็ทุกปีครับอย่างปีนี้เองผมก็เอามาด้วย เราก็จะเอาทอดมันเอาหอยทอดผัดไทยมา
นำ อาหารเครื่องดื่มไปร่วมถวายภัตตาหารเพลด้วย
อันนี้ส่วนหนึ่งเราก็จะมีชาวบ้านเนี่ยนำหลายๆอย่างมา
เดี๋ยวช่วยหาสถานที่นะครับให้กับซุ้มต่างๆที่จะนำอาหารหวานคาวไปร่วมถวาย
ร่วมมือกันนะครับ เพื่อช่วยให้งานมันดูยิ่งใหญ่แล้วก็ สำหรับคนที่เดินแห่เหนื่อยแล้วก็เหมือนกับว่าตรงนี้ก็เป็นอาหารไว้
จะไว้ตรงไหนครับเดี๋ยวทางกรรมการช่วยจัดที่ไว้ด้วยนะครับ
รองรับพวกที่เขาเดินขบวนให้นะครับ
เพราะว่านอกจากมา
ก็มาทำบุญแล้วก็ต้อง
เดินแห่
ดูแลเลี้ยงแขกแล้วนะครับยังจะ
อิ่มทั้งบุญอิ่มทั้งท้องด้วยใช่ไหมคะแล้ว
ใช่ครับ
ปรุงอาหารอีกชุดหนึ่ง
ถ้าหากว่าสมมติว่าปีหน้าเนี่ยมีชาวบ้านหรือว่าประชาชนคนไหนที่อยากจะมาเข้าร่วมเลี้ยงอาหารแบบนี้บ้างนี่จะต้องติดต่ออะไร
ในการถวายภัตตาหารเพลแก่พระภิกษุสงฆ์ เดี๋ยวเข้าไปข้างในครับวิ่งเข้าไปข้างในเลยคงจะมีสถานที่
ก็ได้เลยครับก็คือมาติดต่อทางวัดเลยหรือติดต่อผ่านเจ้าภาพซึ่งปีหน้าครอบครัวผมนะครับ
จัด พิเศษ
อ๋อปีหน้าจะเป็น
ครอบครัวคุณปลื้มก็จะเป็นเจ้าภาพก็จะจัดงานใหญ่
เรียกว่ายิ่งใหญ่อลังการเลย
เพื่อจะให้เป็นงานท่องเที่ยวไปด้วยคือเราจะทำการประชาสัมพันธ์เพื่อให้คนมาท่องเที่ยวบางแสนด้วย
ยังมีเวลาครับเพราะตอนนี้ 10 โมงเท่านั้นเองครับคนที่จะอนุโมทนาทำบุญกฐิน
เพื่อให้เพราะทั้ง ในเขตแสนสุขเราจะมีวัดดอนที่ว่าเทศบาลเรา
ก็ขอเรียนเชิญทางนี้นะครับ
รับมาเป็นงานเจ้าภาพร่วมนะครับส่วนวัดอื่นๆในเขตเราสนับสนุนเรื่องอำนวยความสะดวกแต่ว่าไม่ได้เป็นเจ้าภาพในการจัดขบวน
เรียนเชิญทุกท่านเลยนะครับ ครับสำหรับด้านในตอนนี้
แล้วแต่เจ้าภาพ
ก็
สมาชิกนักเรียนนักศึกษาก็ดีหรือว่าแขกผู้มีเกียรติจะ
จะผลักดันให้ตรงนี้เป็นทั้งงานท่องเที่ยวแล้วก็งานประจำปีด้วยใช่ไหมคะ
ไป
ครับ
แล้วคาดหวังผลอะไรจากการจัดงานแบบนี้ไหมคะแบบว่า
ร่วม ใน พิธีทอดถวายผ้ากฐิน
หลัง
ก็ไม่
ปีนี้
จากนี้เราจะได้อะไร
ได้คาดหวังอะไรเพราะเป็น
โดยการนำของคุณพ่อนิพนธ์คุณแม่วรรณสมทองละอาพร้อมกับญาติลูกหลานนะครับก็ขอเรียนเชิญ
งานของผู้ที่มีจิตศรัทธามากกว่าเราเป็นเพียงแต่ ผู้ที่มาอำนวยความสะดวกให้กับ ทางเจ้าภาพแล้วก็จัดรักษาประเพณีท้องถิ่นเป็นหลัก
ไป อยู่ใต้ถุนศาลานะครับไปร่วมทอดถวายที่นั่นเลยครับ
ก็เรียกว่าชาวบ้านก็มารวมตัวกันมาทำบุญร่วมกันใช่ไหมคะอยากให้ท่านนายกเนี่ยฝากอะไรถึงพุทธศาสนิกชนในวันนี้สัก
ใช่ครับ
โอ้โห
นิดนึงค่ะ
ครับก็จริงๆแล้วประเพณีทอดกฐินนะครับเราก็เป็นประเพณีแต่โบราณของชาวไทยก็อยากจะให้ทุกคนลูกหลานนะครับแล้วก็พ่อแม่พี่น้องทุกคนเนี่ยให้ถือว่าเป็นงานสำคัญของเมืองนะครับซึ่งอย่างเงี้ยเราจะได้ทำนุบำรุงศาสนาให้ยืนยาวต่อไปแล้วก็
ตอนนี้ทั้งก๋วยจั๊บนะครับหลายบริการก็นำมา วางไว้ให้ชิมนะครับ
ค่ะ
นำตรงนี้มาให้เพื่อชำระจิตใจให้สะอาดด้วยถือว่าเป็นสิริมงคลก่อนที่จะมีสิ้นปีเพราะกฐินเนี่ยก็จะหมดในวันลอยกระทงนี้แล้ว
คุณลุงผู้ใหญ่สมควรครับแล้วก็ลูกสาวอีกท่านหนึ่งก็มาร่วมงานบุญ
ใช
นะครับ
กฐิน
่
และอีกไม่ถึงเดือนประมาณ 1เดือนนะครับก็จะมีประเพณีเขาดาว
กับคุณพ่อนิพนธ์คุณแม่วรรณสม อนุโมทนาบุญกฐินเชิญทางนั้นเลยครับ
นะครับหรืออันนี้เป็นประเพณีรุ่นใหม่ที่เรานำ
ครับคุณลุงผู้ใหญ่สมควรนี่ก็
ตอนตกเข้ามาแต่ก็เป็นประเพณี
ตะวันตก
80 กว่าแล้วปีนี้
ส่งความสุขแล้วก็ถือว่าเป็นสากลนะครับซึ่งเทศบาลเมืองแสนสุขเองเราก็ได้
แต่ว่ายังสมบูรณ์แข็งแรงอยู่นะครับยังพึ่งพาตัวเองได้
จัดงานนี้ที่บริเวณลานแหลมแท่นในวันที่คืนวันที่ 31 ธันวาคมด้วยปีนี้ก็จัดงานใหญ่นะครับซึ่งปีที่แล้วเนี่ยเรางด
เช้าๆก็เคล็ดลับครับไปเดินออกกำลังกาย วันละหลายรอบเลยทีเดียวครับ
เนื่องจากเกิดภาวะน้ำท่วมปีนี้เราก็จะ
นี่คือเคล็ดลับที่ไม่ปิดบังนะครับ
จัดยิ่งใหญ่เหมือนเดิม
การ
เต็มที่เลย
รักษา
ใช่ครับ
ก็เรียกว่าหลังจากทำบุญกันเสร็จส่งท้ายปีก็จะมีงานสนุกสนานแบบนี้อีกใช่
สุขภาพที่ดีนะครับก็ออกกำลังกายเป็นประจำครับ ยัง
ใช่ครับ
ไหมคะ
คง
ยังไงก็เดี๋ยว
สุขภาพที่สมบูรณ์แข็งแรงครับปีนี้ 85 86 ไปแล้วมั้ง
ชาวบางแสนเราก็แน่นอนว่าต้องรอติดตามกิจกรรมดีๆแบบนี้อยู่แล้วนะคะ
ครับ
นะครับ
ค่ะวันนี้ก็ต้องขอบคุณท่านนายกมากเลยนะคะที่มางานในวันนี้แล้วก็เป็นเกียรติอย่างยิ่งที่วันนี้นะคะได้มาร่วมบุญกับท่านนายกด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
87โอ้โห ยังแข็งแรงดีอยู่นะครับ ก็เป็นคนใฝ่ในบุญในกุศล
ค่ะคุณ คุณผู้ชมคะและตอนนี้นะคะมุนินก็มาอยู่กับพุทธศาสนิกชนที่ดีคนหนึ่งของไทยเรานะคะ เดี๋ยวเราไปคุยกับคุณยายกันดีกว่าค่ะว่างานเทศกาลกฐินปีนี้คุณยายมีมาทำอะไรบ้างนะคะ สวัสดีค่ะคุณยาย เป็นยังไงคะคุณยายวันนี้มาตั้งแต่เช้าเลยหรือเปล่า
ก็ไม่เช้ามากครับตอนนี้อายุมันมากมันตื่นเช้าทีเดียวไม่ค่อยไหวแล้วไม่มีใครส่ง ธรรมดากฐินกี่วัดกี่วัดที่ไหนต้องไปทุกวัด
อืมค่ะ
ไปมาหลายวัดแล้ว
ในชลบุรีนี่เลยเหรอคะ
ที่นี่ก็ทอดเองมา2 วัดตอนพ่ออยู่เขาทอดกัน
อ๋อเป็นประธานทอดกฐินด้วยอืมค่ะ
เป็นประธานทอดกฐินด้วย แล้ว
แล้ววันนี้นี่มายังไงคะใครมาส่งคุณยายคะ
ก็มากับเพื่อนเพื่อนพอเจอทำผมแล้วก็เพื่อนเขาทำอยู่เขาเลยมาส่ง
อ๋อค่ะ
ขับรถไม่ได้ ตอนนี้หมอห้ามขับ
อืม แล้วเป็นยังไงคะคุณมาทุกปีไหมคะ
มาทุกปีแล้วก็ทอดเอง2
อืม
ปีแต่ก่อนพ่อ
ทอดเองสองปีด้วย
ปาทำกับพ่อแต่พ่อไม่อยู่แล้วตอนนี้
อืมค่ะ
2ปี
ก็เรียกว่ามาอยู่กันดูแลวัดกันทั้งแบบช่วยลูกๆหลานๆดูแลด้วย
ทาง ก็พระที่อยู่ที่เนี่ยนะเคยป้าเป็น นั่นเป็นโยมท่านดูแลท่าน
อืมค่ะ
แล้วตอนนี้ท่านไปย้ายไปอยู่ไหนไม่บอกกันเนี่ย
อ้าว
หมายป่วยไข้อะไรดูแลไปส่งโรงพยาบาลอะไรหมดเลย
อืมค่ะ
ตอนนี้ไม่เห็นเลยอะเพราะป้าจำไม่ได้ท่านก็ไม่ไปหา
อืม แอบหนีมีแอบหนีกันด้วยนะคะ <laughs>
ไม่รู้อยู่ไหนจะถามเขาว่ายังนึกชื่อท่านไม่ออกอ่ะ
อืม
ท่านเป็นคนอีสาน
อ๋อค่ะ
มาอยู่นี่นานแล้ว ก็ไม่รู้ว่าไปแถวเนี้ยทุกวัดวัดไทยดอนก็ไปมาแล้ว
อืม
แถวไทยดอนวัดเป้งวัด ดอนวันสุดท้ายที่เนี่ยวัดสุดท้ายแล้ว
โอ้ไปหลายวัดเลยแล้วเป็นยังไงบ้างคะสำหรับบรรยากาศงานกฐินที่วัดแจ้งเจริญดอนปีนี้
ติด
คุณยายรู้สึกว่ามันสนุกสนานหรือว่ามีสีสันเหมือนทุกปีที่ผ่านมาไหมคะ
ก็เหมือนกันทุกปีที่วัดสุดท้ายที่เนี่ยเขาจะมีทุกอย่างเหมือนกันหมด
อืม
ใครๆก็จะมาวัดกลางดอนวัดกลางดอนวัดแจ้งเจริญดอน
ใช่แล้วเป็นยังไงคะสำหรับบรรยากาศกฐินปีนี้คุณยายประทับใจกิจกรรมหรือว่าประทับใจอะไรมากเป็นพิเศษไหมคะ
นะ มันก็เหมือนกันทุกปีเนี่ยเขาก็จะเนี่ยมีคนแต่ปีนี้ตอนขบวนแห่ป้ามาไม่ทันอ่ะ
มาไม่ทัน
ธรรมดาจะมาร่วมแห่เขาด้วย
อ๋อหนูดูแทนแล้วสวยค่ะคุณป้าค่ะสวยแล้วก็สนุกสนานมากเลยวันนี้
ดู นั่นทุกปีอ่ะมาแต่เช้าช่วยเขา
อืมค่ะ
แล้วปีนี้มันแหมมันคนเดียวว่าเราอายุมากไปทำผมก็ช่างเขาจะหวีผมให้เสร็จสาย
อืม <laughs> กว่าจะทำผมเสร็จใช่ไหมวันนี้ไม่เป็นไรเราต้องสวยก่อนยังไงก็มาทันทำบุญอยู่ดีใช่ไหมคะตอนนี้ยังไม่เริ่มกฐินนะคะอยากให้คุณป้านะคะฝากอะไรถึงพุทธศาสนิกชนนิดนึงว่าเด็กๆเนี่ยมาทำบุญมาเข้าวัดกันเนี่ยเป็นยังไงบ้างอ่ะ
<laughs> นั่นเดี๋ยว อ๋อเด็กๆที่นี่เหรอฮะก็อยากให้เขาบรรลุประเพณี
อืมค่ะ
กฐินเนี่ยต่อไปอ่ะ เด็กๆจะไม่รู้จักถ้าไม่มีใครทำจัดทำอ่ะนะ
อืมใช่ค่ะ
ว่ากฐินนั้นเป็นยังไงยังไงวัดไหนทำยังไงแบบไหนแต่มันก็ทุกวัดแต่ไม่เหมือนกันนะเขาทำอ่ะวัด่เนี่ยอย่างทำใหญ่ที่สุด
ใช อืม
แต่ตอนนั้นวัดสถานตอนเขาก็ทำดีนะ
ค่ะ
ป้าก็ไปช่วย นะทุกวัดได้ที่นะชลบุรีก็ไปบ้างเป็นบางวัดแต่ปีนี้คงไปไม่ไหวอ่ะ
ไม่ไหวแล้วนะคะก็ไม่เป็นไรค่ะเท่าที่คุณป้าทำมานี่ก็เรียกว่าเป็นการทำนุบำรุงศาสนามากๆแล้วนะคะเดี๋ยวยังไงก็ต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะสำหรับวันนี้ที่มาพูดคุยด้วยกันนะคะขอบคุณค่ะ ค่ะคุณผู้ชมคะตอนนี้นะคะขบวนแห่ซึ่งเดินทางออกมาจากถนนลงหาดบางแสนนะคะ ผ่านแยกสุขุมวิทและตอนนี้นะคะ ก็กำลังจะวนกลับเข้าไปที่วัดอีกทีนึงค่ะ เดี๋ยวเราไปติดตามชมภาพบรรยากาศความสนุกสนานสีสันของขบวนแห่กันเลยค่ะ
เยียวยาปัญหาประชาชนห่วงใยปากท้องพี่น้องประชาชน มีผู้นำเน้นทำความดี มีวิสัยทัศน์ซื่อสัตย์ซื่อตรง เอาปรัชญาชี้นำทำงานสร้างมาตรฐานสารความมั่นคง ปณิธานผ่านความตั้งใจจะเคียงข้างรับใช้พี่น้องประชาชน เทศบาลแสนสุขยุคใหม่ใส่ใจรับใช้พี่น้องประชาชนแสนสุข สามมุกลือนามข้าวหลามน้องมนประชาชนสามัคคีประเพณีหวานแสนแสนสุข สามมุกลือนามข้าวหลามน้องมนประชาชนสามัคคีประเพณีหวานแสนแสนสุข สามมุกลือนามข้าวหลามน้องมนประชาชนสามัคคีประเพ
สวัสดีบางแสน
คุณคิดอย่างไรกับกล่องโฟม จานโฟม ถ้วยโฟม
เขาบอกว่าเป็นมะเร็ง
โฟมมันละลายมันก็จะมีสารออกมาทำให้เป็นอันตรายต่อร่างกายได้ค่ะ
สิ่งที่เกิดให้ก่อมะเร็ง
ย่อยสลายยากด้วยก็ส่งผลให้เกิดภาวะโลกร้อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มันก่อเกิดมะเร็งนะคะ
ก่อให้เกิดสารมะเร็งแล้วก็ย่อยสลายยากด้วยครับ
ถึงเวลาแล้วนะครับที่ชายหาดบางแสนของเราจะเป็นชายหาดที่ปลอดโฟม 100% นะครับ
ด้วยความปรารถนาดีจากเทศบาลเมืองแสนสุข โครงการรณรงค์ลดการใช้โฟมในชายหาดบางแสน
พวกเราบางสิบหมื่นจะใกล้กันมากขึ้น เทศบาลเมืองแสนสุขกับโครงการใหม่ บางแสน Wi-Fi City อินเทอร์เน็ตไร้สายความเร็วสูง ให้บริการฟรี ติดต่อสื่อสารกันได้ทุกที่ทุกเวลา บางแสน Wi-Fi City บริการใหม่ บริการฟรี บริการดีเพื่อชาวบางแสน
ชาวแสนสุขพร้อมจะสุขแสนไปกับเมืองแสนสุขหรือยัง พบปัญหาหรือต้องการร้องเรียนเพียงกด 1132 โครงการสายด่วนจากเทศบาลเมืองแสนสุข เรายินดีรับฟังปัญหาและข้อร้องเรียนต่างๆ พร้อมให้บริการสาธารณะ รวดเร็ว ทั่วถึง สายด่วน 1132 ทุกปัญหาเรามาร่วมกันแก้ เพื่อเมืองแสนสุขของพวกเรา
สวัสดีบางแสน
ค่ะคุณผู้ชมคะและตอนนี้ค่ะมุนินก็อยู่กับอีกหนึ่งบุคคลสำคัญนะคะ ของชาวบางแสนเรานะคะ นั่นก็คือประธานชมรมผู้สูงอายุนั่นเองนะคะ ค่ะสวัสดีค่ะคุณลุง เป็นยังไงบ้างคะวันนี้คุณลุงมาเข้าร่วมงานตั้งแต่เช้าเลยหรือเปล่าคะ
ก็ ผมมาแต่เช้านะ
มาดูเขาจัดขบวนเลย
มา คือที่มาเนี่ย บ้านอยู่ใกล้
อ๋อค่ะ
แล้วก็เป็นกรรมการวัด
อ๋อเป็นกรรมการวัดด้วย
นะ เป็นกรรมการวัดด้วยก็มาดูความเรียบร้อยของงานนะ
แล้วเป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับการ
ก็
ในฐานะกรรมการวัดนี่เตรียมงานนานไหมคะ
คือสำหรับวัดก็ มีหน้าที่ในส่วนที่วัดจะต้องจัดหานะก็หลายวันนะทำกันหลายวัน
กันหลายวันเลยนะคะ
กฐิน วัด แจ้งเจริญดอนเนี่ยนะ ทางเทศบาล ถือเป็นงานประเพณี ท้องถิ่น
ต้องจัดทุกปีเลย
ต้องจัดทุกปีแล้วก็มีเทศบาลเมืองแสนสุข เข้ามาเป็นเจ้าภาพร่วมเป็นเจ้าภาพร่วม
มาร่วมด้วย มาเป็นเจ้าภาพร่วมกับชาวบ้านที่เป็นเจ้าภาพด้วยใช่ไหมคะ
ครับครับครับผม
แล้วเป็นยังไงคะสำหรับขบวนวันนี้คุณลุงได้ไปร่วมเดินด้วยไห็มคะ
ก ผมไม่ได้เดินนะครับก็ยืน ชม
ให้กำลังใจ
อยู่หน้าบ้านนะ
<chuckles> อ๋อค่ะ
ก็เหมือนทุกปีนะครับก็ได้รับความร่วมมือจาก ทางเทศบาลจากทางชุมชนต่างๆนะ กฐิน ท้องถิ่นของเรา ในวัดในเขตเมืองแสนสุขเนี่ยนะ วัดกลางดอนก็จะเป็นกฐินที่มีคนมาร่วมมากที่สุดนะมีคนมาร่วมมากที่สุด
ใช่วันนี้เห็นแบบงานใหญ่เลยแล้วเป็นยังไงบ้างคะสำหรับส่วนของขบวนนี้คุณลุงประทับใจส่วนไหนเป็นพิเศษหรือเปล่าคะ
ครับครับครับผม ก็สวยนะฮะก็สวย คือการจัดขบวนเนี่ยผมเกี่ยวข้องกับงานอย่างนี้มานานนะ
ค่ะ
การจัดขบวนส่วนใหญ่เราก็จะได้วางแผนกันว่า จะเอาอะไรไว้หน้าไว้หลังเพื่อให้เกิดความเหมาะสมแล้วก็กับความสำคัญของ
ค่ะ
ริ้วขบวนที่จะจัดนะครับผม
ค่ะแล้วก็อยากให้คุณลุงฝากอะไรถึงเยาวชนไทยสักนิดนึงค่ะในเรื่องของการเข้าวัดทำบุญ
เอาผมมองอย่างนี้นะเอาวันนี้
ค่ะ
เท่าที่ผมเห็นเนี่ยนะครับก็ กฐิน ท้องถิ่นของเราเนี่ยได้รับความร่วมมือ บอกได้เลยว่าจากหลายโรงเรียนนะ อย่างเช่นโรงเรียน แสนสุขนะ
ค่ะ
อย่างโรงเรียน วัดกลางดอน ก็มีนักเรียนมาช่วย
วันนี้เห็นน้องๆเต็มเลย
เป็นหลักสำคัญนะในเรื่องของการถือของในเรื่องของการให้บริการนะผมคิดว่า
ใช่ค่ะ
ความรู้สึกของผมนะในฐานะที่เป็นคนหนึ่งที่ข้องเกี่ยวกับ โรงเรียนข้องเกี่ยวกับวัดผมคิดว่าคนโตผู้ใหญ่จะต้อง
คอยชักนำเขา
เป็นแบบอย่างที่ดีนะเป็นแบบอย่างที่ดีแต่ผมมองว่าเด็กยุคนี้นะครับส่วนใหญ่เขาก็ ทำในสิ่งที่ดีๆกันนะ
ค่ะ
อาจจะมีนอกแถวอะไรอยู่บ้างก็เป็นเรื่องธรรมดาครับผม
เด็กซนเด็กดื้อคือเด็กฉลาดว่าอย่างนั้นนะคะถ้าพวกเราเนี่ย
ครับครับครับผมก็เป็นเรื่องธรรมดาครับครับครับ
ค่ะขอบคุณมากนะคะ ค่ะ ค่ะคุณผู้ชมคะตอนนี้นะคะมุรินก็อยู่กับอีก2คนนะคะ ที่มีส่วนร่วมกับขบวนกฐินในครั้งนี้นะคะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะชื่ออะไรกันบ้างเอ่ย
ชื่อเตยค่ะ
เตยคนนี้ล่ะ
ชื่อชูค่ะ
น้องชูนะคะเป็นยังไงบ้างคะสำหรับการมาเข้าร่วมกฐินปีนี้ชูทราบมาก่อนไหมว่าเขามีงานประจำปีแบบนี้
ค่ะ ทราบค่ะ แต่ไม่คิดว่าตัวเองจะมาได้เป็นคนเดินค่ะ
เป็นไงรู้สึกดีใจไหม
ตื่นเต้นมากค่ะ
เป็นบ้างอะไรน้องเตยล่ะทราบมาก่อนไหมคะ
ทราบค่ะว่ามีกฐินแต่ว่าไม่คิดว่าตัวเองจะได้เดินอย่างเงี้ยค่ะ
เหมือนกันเลยรู้สึกตื่นเต้นเหมือนกันเลย
ค่ะ ตื่นเต้น
แล้วเป็นยังไงบ้างคะสำหรับในปีที่ผ่านๆมาเนี่ยถ้าที่ไม่ได้เดินเนี่ยน้องเตยได้มาร่วมทำบุญไหมคะ
ได้ค่ะได้มาค่ะ
โอเคแล้วน้องชูล่ะก่อนหน้านี้ได้มาทำบุญไหมคะแบบตอนที่ปีก่อนๆที่ไม่ได้เดินขบวน
ก็มาทำบุญเรื่อยๆนะคะ
มากับใครเอ่ย
มากับพ่อกับแม่ครอบครัวค่ะ
อ๋อครอบครัวพามาทำบุญด้วยนะคะ
ค่ะ
และเป็นยังไงคะสำหรับการเตรียมตัวก่อนที่จะมาเดินขบวนในวันนี้ถามก่อนว่าวันนี้มาเดินในหน้าที่อะไร
ถือป้ายค่ะ
ป้ายแล้วเป็นยังไงคะมีการเตรียมตัวอะไรมาก่อนหน้านี้ไหมลดหุ่นอะไรแบบนี้ไหมคะ
ก็ลดหุ่นต้องใส่ชุดให้เป๊ะค่ะ
อ๋อมีการลดหุ่นอะไรพี่แป๊ะแล้วน้องเตยล่ะ
ค่ะ
ถือพุ่มค่ะแล้วก็
แล้วเป็นยังไงคะมีการเตรียมตัวมาก่อนหน้านี้หรือเปล่า
ลดหุ่นค่ะกินให้น้อยลง
ลดหุ่นทั้งคู่เลยนะคะอันนี้เรียกว่าเป็นเรื่องจำเป็นของสาวๆเลยว่าอย่างนี้นะคะ
ค่ะ
แล้วเป็นยังไงคะสำหรับขบวนกฐินปีนี้น้องเตยรู้สึกว่ามันยิ่งใหญ่อลังการเหมือนทุกปีไหมคะ
ยิ่งใหญ่เหมือนทุกปีค่ะวันนี้ก็ สนุกสนานค่ะ
สนุกใจก็สนุกด้วย
ค่ะ
เดี๋ยวไปรำหน้ากลองยาวกันเลยไปไหมเดี๋ยวพี่ไปด้วย
ค่ะ
แล้วสำหรับน้องชูล่ะคะรู้สึกยังไงที่ตัวเองอยากได้มีเป็นส่วนร่วมเป็นส่วนหนึ่งกับการอนุรักษ์วัฒนธรรมประเพณีที่ดีของท้องถิ่นเรา
ก็ดีใจค่ะ ได้อนุรักษ์วัฒนธรรมไว้ ได้ทำบุญร่วมกันค่ะ
แล้วน้องเตยล่ะรู้สึกยังไงบ้างคะกับการเป็นส่วนหนึ่งของการอนุรักษ์วัฒนธรรมครั้งนี้
รู้สึกดีใจค่ะแล้วก็ได้บุญด้วย
ได้บุญด้วยคนสวยใจบุญนะคะแล้วอยากให้น้องเตยเนี่ยฝากอะไรถึงคุณผู้ชมทางบ้านสักนิดนึงจ้ะ
ให้ช่วยก่อน
ให้ชูดีกว่ามีการโยนกันด้วยอยากให้ชูฝากอะไรถึงทางบ้านนิดนึงพูดแทนน้องเตยด้วยอ่ะ
อะไรนะคะ ก็ขอให้สืบสานวัฒนธรรมอย่างนี้ต่อไปค่ะ
ค่ะโอเค
ค่ะ
ก็เป็นข้อความจากน้องๆนะคะ ที่อยากจะให้ทุกคนเนี่ยอนุรักษ์และก็สืบสานวัฒนธรรมแบบนี้ต่อไปนะคะ ก็ขอให้วัฒนธรรมดีๆแบบนี้อยู่คู่กับเราต่อไปนะคะ ขอบคุณชูกับเตยด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะจ้า ค่ะคุณผู้ชมคะและตอนนี้นะคะขบวนกฐินก็ได้เข้ามาแห่กฐินในโบสถ์กันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปชมภาพบรรยากาศใกล้ๆกันเลยค่ะ
สามัคคีประเพณีบางแสนแสนสุข สามมุก ลือนาม ข้าวหลามน้องมนประชาชนสา มัคคีประเพณีวันแสนแสนสุข สามมุกลือนามข้าวหลามน้อง
คุณผู้ชมคะและตอนนี้นะคะ ภายในศาลาการประเรียนก็กำลังมีพิธีมอบองค์กฐินนะคะ จากเจ้าภาพมอบให้กับทางวัดค่ะ
ข้าวหลามน้องมนประชาชนสามัคคีประเพณีวันไหล บางแสนแสนสุข สามมุกลือนามข้าวหลามน้องมนประชาชนสามัคคีประเพณีวันไหล เสียงของประชาชน ทุกคนนั้นมี
อันเป็นบริวาร ทั้งปวงนี้ เดี๋ยวพระคุณเจ้าได้โปรดรับก่อนครับ พร้อมกันครับ1 2 3สาธุ สาธุอนุโมทนา
สวัสดีบางแสน
คุณป้าทำอะไรครับ
ทิ้งขยะไง
อ๋อ แอบทิ้งขยะในที่สาธารณะที่นี่ไม่ใช่ที่ทิ้งนะครับคุณป้า
ถ้าเองไม่บอกข้าไม่บอกใครจะรู้อย่ามัวแต่พูดมากมาช่วยป้ารัดปากถุงหน่อยเดี๋ยวเทศกิจมาเห็นจะเป็นเรื่องเอา พ่อหนุ่มมาตั้งเมื่อไหร่อ่ะป้าไม่เห็นเลย
ไม่ได้นะครับคุณป้าตรงนี้เป็นที่สาธารณะนะครับทิ้งขยะไม่ได้นะฮะคุณป้าต้องเก็บนะครับ
โอ้ย พ่อหนุ่มป้าแก่แล้วให้ป้าทิ้งตรงนี้เถอะ
ไม่ได้หรอกครับคุณป้าถ้าไม่งั้นน่ะผมต้องจับป้าไปนะครับไปเปรียบเทียบปรับ
ใจร้ายค่ะอ่ะงั้นช่วยป้าหน่อยเก็บหน่อย
น้องช่วยป้าเขาเก็บหน่อยคุณป้าครับ สถานที่สาธารณะเนี่ยเราไม่มีนโยบายทิ้งขยะนะครับ
พี่น้องครับตั้งแต่วันที่ 1 สิงหาคม 2555 ทิ้งเจอจับปรับแน่นอนมาช่วยกันทำเมืองแสนสุขของเราให้เป็นเมืองที่น่าอยู่นะครับด้วยการปราศจากการทิ้งขยะในที่หรือทางสาธารณะนะครับ
พวกเราบางสิบหมื่นจะใกล้กันมากขึ้น เทศบาลเมืองแสนสุขกับโครงการใหม่ บางแสน Wi-Fi City อินเทอร์เน็ตไร้สายความเร็วสูงให้บริการฟรีติดต่อสื่อสารกันได้ทุกที่ทุกเวลา บางแสน Wi-Fi City บริการใหม่บริการฟรีบริการดีเพื่อชาวบางแสน
ชาวแสนสุขพร้อมจะสุขแสนไปกับเมืองแสนสุขหรือยัง พบปัญหาหรือต้องการร้องเรียนเพียงกด 1132 โครงการสายด่วนจากเทศบาลเมืองแสนสุข เรายินดีรับฟังปัญหาและข้อร้องเรียนต่างๆ พร้อมให้บริการสาธารณะ รวดเร็ว ทั่วถึง สายด่วน 1132 ทุกปัญหาเรามาร่วมกันแก้ เพื่อเมืองแสนสุขของพวกเรา
สวัสดีบางแสน
ชาวชุมชนโชคดีที่ถือว่าเป็นชุมชนที่แออัดแห่งหนึ่งในเขตเทศบาลเมืองแสนสุข แต่หลังจากนี้ชาวชุมชนโชคดีไม่ต้องอยู่กันอย่างแออัดอีกแล้ว เมื่อมีการตั้งสหกรณ์ออมทรัพย์เพื่อบ้านหลังใหม่ของพวกเขาเอง ภาพที่เห็นอยู่นี้ไม่ได้เป็นการไล่ที่อยู่อาศัยของชาวบ้านจากนายทุนที่ไหน แต่เป็นความเต็มใจของชาวบ้านในชุมชนโชคดี ภายในเขตเทศบาลเมืองแสนสุขที่ร่วมแรงร่วมใจกันรื้อบ้านของตนเอง และไปอาศัยอยู่ที่อื่นเป็นการชั่วคราว เมื่อชาวบ้านในชุมชนโชคดีเตรียมได้บ้านหลังใหม่จากเงินของพวกเขาเอง โดยผ่านสหกรณ์ออมทรัพย์ที่ได้ร่วมกับเทศบาลเมืองแสนสุขเป็นผู้ดูแล และมีทีมงานจากองค์การพัฒนาชุมชน องค์การมหาชน จากกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ เป็นผู้ดูแลและออกเงินกู้ในอัตราที่ต่ำให้กับชาวชุมชนโชคดีที่ส่วนใหญ่มีฐานะยากจน ได้มีบ้านเป็นของตัวเอง ซึ่งชาวชุมชนโชคดี เมื่อรู้ว่าจะได้มีบ้านหลังใหม่ ต่างรู้สึกตื่นเต้นและยินดีเป็นอย่างมาก เนื่องจากสภาพบ้านเดิมในแต่ละหลังนั้น ต่างทรุดโทรมและแออัดเป็นอย่างมาก จึงไม่แปลกใจที่ชาวบ้านในชุมชน ต่างออกมาช่วยกันรื้อบ้านของตนเอง และของคนในชุมชน เพื่อที่พวกเขาจะได้เร่งปลูกบ้านหลังใหม่ได้เร็วขึ้น ทั้งนี้นายวิชัยพนาวัน ประธานชุมชนกล่าวว่าสำหรับบ้านที่จะสร้างในเฟสแรกมีประมาณ 57 หลังคาเรือน ซึ่งจะเริ่มลงเสาเอกภายในเดือนธันวาคมนี้ และจะทยอยสร้างที่เหลือประมาณ 117 หลังคาเรือน ให้เสร็จสิ้นภายใน 8 เดือน พร้อมกับพัฒนาระบบสาธารณูปโภคให้สะดวกสบายยิ่งขึ้น และต่อจากนี้ไป ชาวบ้านที่มีอยู่เดิมประมาณ 500 คน 100 กว่าหลังคาเรือน จะได้มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น และไม่ต้องอยู่เป็นชุมชนที่แออัดอีกต่อไป ที่ตลาดหนองมน เจ้าหน้าที่สาธารณสุขชลบุรี โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพประจำตำบลแสนสุข และเทศบาลเมืองแสนสุข ได้ลงพื้นที่ตรวจหาสารปนเปื้อนในอาหาร และได้เก็บตัวอย่างอาหารที่จำหน่ายอยู่ในตลาดหนองมน ทั้งอาหารผักสด อาหารแห้ง เครื่องดื่มต่างๆ รวมถึงอาหารปรุงสุกด้วย เพื่อเป็นการเฝ้าระวังในด้านความปลอดภัย ในการบริโภคอาหารให้กับประชาชนและนักท่องเที่ยว ซึ่งทางทีมงานได้เฝ้าระวังในส่วนของผู้ที่จำหน่ายอาหารปรุงสุก ที่ถึงแม้ว่าจะเป็นอาหารที่ปรุงสุกแล้ว แต่ถ้าไม่ได้รับการดูแลและจัดเก็บให้ดี ก็เป็นอาหารที่เสี่ยงต่อการบูดได้ง่าย ทั้งนี้สารปนเปื้อนส่วนใหญ่ที่พบในอาหารมีอยู่ด้วยกัน2ประเภท คือ สารที่มาจากธรรมชาติ อย่างอัลฟาท็อกซิน ที่เกิดในอาหารจำพวกถั่ว เมื่อร่างกายสะสมสารนี้ไว้ ก็สุ่มเสี่ยงต่อการเกิดมะเร็งอย่างมากยิ่งขึ้น และอีกสารหนึ่งคือ สารพิษที่เกิดจากมนุษย์ โดยจะพบมากในอาหารจำพวกเนื้อสัตว์ อย่างสารเร่งเนื้อแดง สีผสมอาหารสารบอแรก ฟอร์มาลีน รวมไปถึงยาฆ่าแมลงในผักต่างๆด้วย ซึ่งสารพิษเหล่านี้เมื่อเข้าสู่ร่างกายจะเป็นอันตรายถึงชีวิตเลยทีเดียว และสำหรับร้านค้าที่พบว่ามีการจำหน่ายอาหารที่มีการปนเปื้อนของสารพิษต่างๆ ก็มีโทษถึงขั้นจำคุกเลยทีเดียว
เป็นยังไงบ้างคะคุณผู้ชมสำหรับบรรยากาศงานทอดกฐินประจำปีที่วัดแจ้งเจริญดอนนะคะ ทั้งสนุกสนานแล้วก็อิ่มบุญกันไปเลยใช่ไหมล่ะคะรับรองค่ะว่าปีหน้านะคะมุนก็จะพาคุณผู้ชมมาติดตามภาพบรรยากาศแบบนี้อีกแน่นอนค่ะ แต่ว่าตอนนี้นะคะสำหรับคุณผู้ชมที่ต้องการจะแจ้งข่าวหรือว่ามีกิจกรรมดีๆแบบนี้นะคะ ก็สามารถส่งข้อความมาทางเราได้ค่ะ โดยพิมพ์ TB แล้วตามด้วยข้อความนะคะ ส่งมาเลยที่ 4221300 นั่นเองนะคะ ค่ะหรือว่าอีกหนึ่งช่องทางนะคะ กับสายด่วนของเรา 1132 และอีกช่องทางสุดท้ายนะคะ กับหนังสือพิมพ์แสนสุขนิวนะคะ คุณผู้ชมสามารถที่จะกรอกข้อความนะคะ แล้วก็ส่งมาที่เทศบาลของเราได้เลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เวลาของมุนินและรายการสวัสดีบางแสนก็หมดลงแล้วละค่ะ ตอนนี้นี่หิวมากๆแล้วเดี๋ยวนินต้องขอตัวนะคะ ไปหาอะไรใส่ท้องสักนิดนึงก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
บางแสนแสนสุข สามมุกลือนามข้าวหลามน้องมนประชาชนสามัคคีประเพณีวันไหล บางแสนแสนสุข สามมุกลือนามข้าวหลามน้องมนประชาชนสามัคคีประเพณีวันไหล